สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับ Pongthep Channel นะครับ อ่า วันนี้ก็จะมา สอนจอง ตั๋วเครื่องบินราคาถูกนะครับ ของสายการบินหนึ่งเนาะ อ่า เริ่มแรกเราก็ เข้าไปที่แอปของสายการบินใครไม่มีก็ไปดาวน์โหลดมานะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นสมาชิกหรือ member ของเขาก็กดตรงจองตั๋วตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวของผมมัน เป็นสมาชิก เดี๋ยวกลับไปดูครับ ผมเป็นสมาชิกผมก็เข้าเนี่ย นะครับ เป็นสมาชิกของเขานะครับ ก็ใส่ข้อมูลไปครับ ใส่ข้อมูลเสร็จก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อ่า ทีนี้มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ บัญชีแฟนคลับนะครับ อืม แล้วก็กด จองเที่ยวบินนะครับ จองเที่ยวบินนะครับ อ่า ให้ดูนะครับ ตั๋วเราจะเอาไปกลับหรือเที่ยวเดียวหรือว่าหลายเส้นทางนะครับ อันนี้ผมจะจองแค่ไปกลับนะครับ สกุลเงินก็เป็นบาทไทยนะครับ ผมเลือกต้นทางครับ นี่ผมจะไปเชียงใหม่นะครับ โดยเดินทางจากดอนเมืองนะครับ ไปที่เชียงใหม่นะครับ เราควรวางแผนไว้ให้ดีนะครับ ผมไปสองคนเนาะ แล้วเราไปเนี่ยผม ผมเลือกวันที่มาแล้วของผมอะ ผมเลือกวันที่มาแล้ว ครับ อันนี้ขากลับครับ แล้วก็เราก็ลองมาติ๊กตรงนี้ด้วยนะ ราคาต่ำสุดนี่ด้วยนะครับ คือเพื่อที่มันจะหาวันที่ถูกให้เราทั้งเดือนได้นะครับ แล้วเราก็กดค้นหาครับ ป๊าบเข้าไป อ่า นี่ก็มาแล้วนะครับ อ่า อันนี้ นี่คือวันที่ผมเลือกไว้แต่แรกครับ แต่มันโชว์ให้ดูทั้งเดือนว่าแต่ละวันราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ขาไปผมก็จะเอาป๊าบ อ่า เลือกไว้ นี่นะครับ ราคานะครับ ขากลับผมก็จะเลือกนี่นะครับ อืม เสร็จแล้วเลื่อนลงมาให้สุดครับ กดถัดไปนะครับ รอแป๊บนึง อ่า อันนี้เป็นเที่ยวที่ผมต้องการพอดีนะครับ ขาไปจากดอนเมืองไปเชียงใหม่เนี่ย เที่ยวหกโมงนะครับ อ่า สัมภาระถือขึ้นเครื่องได้เจ็ดโลนะครับ เลือกที่นั่งได้เองก่อนหนึ่งวัน แต่เดี๋ยวผมจะไม่เลือกก่อนหนึ่งวันครับ ผมจะเลือกเป็น Happy Seat เลย เพราะว่า เวลาเช็คอินจะได้ไม่ต้องไปแย่งเขานะครับ ถ้าเสียค่าบริการเพิ่มนิดหน่อยก็ช่างมันครับ อันนี้มันเป็นราคารวมอยู่มุมบนขวานะครับ อ่า เดี๋ยวเลือก เลือกเที่ยวกลับก่อนนะ เที่ยวกลับมีกี่โมงบ้าง หกโมงเช้าไป อ่า อื เอาเป็นเอาเป็นเที่ยวนี้ก็แล้วกันนะครับหกโมงเย็นนะครับ กลับมาถึงกรุงเทพรถจะได้ไม่ติดมากนะครับ ป้าบเราก็เลือกแค่นี้ครับ เลือกอันที่ถูกสุดครับ เพราะเราไม่มีของโหลดอยู่แล้วนะครับ กรณีคนมีของโหลดก็ ดูพิจารณาเอานะครับ ว่าจะเลือกแบบไหนเนาะ แล้วก็กดถัดไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ชื่อครับ อันนี้ชื่อของผมอยู่แล้วเนาะผู้เดินทางคนแรก ครับ ผู้โดยสารสองนะครับ อ่าก็ใส่ไปนะครับ กดถัดไปนะครับ กดถัดไป อันนี้ราคามันจะโดดมา ห้าพันสามร้อย นี่ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะ เลื่อนลงข้างล่างครับ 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 อันนี้เรายังไม่เลือกนะ ยังไม่เลือกนั่ง นี่ครับ นกกระเป๋าครับ เรากดบวกตรงนี้ครับ เราไม่มีสัมภาระใต้เครื่องนะครับ เอาออกให้หมดครับ ไม่เลือกนะครับ สองขาไม่เลือกทั้งสองขาทั้งสองคนเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่เลือกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเด้งมาแบบนี้นะครับ ระวังจะลืมกันนะ อ่า แล้วก็อีกอันนึง นกชัวร์ครับ นกชัวร์ก็ไม่เอาครับ คลิกออกไป ผมไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ นะครับ อืม ค่าบริการเสริมนี่เสียอยู่แล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่รู้ค่าอะไรนะครับ ทีนี้ค่าโดยสารก็จะกลับมาเท่าเดิม นกกงนกเฟยไม่ต้องสนใจครับ เราสนใจแค่ราคาถูกเนาะ แต่ยังไงก็ช่างเราได้เดินทางอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่เลือกที่นั่ง เราจะไปเลือกที่นั่งวันเช็คอิน เราก็จะจ่าย อยู่แค่ยอดตรงนี้นะครับ สองเก้าหนึ่งหก เนี่ยนะครับ แต่ทีนี้ ตอนเช็คอินเนี่ย ผมกลัวที่นั่งเต็ม ผม ผมชอบแบบว่า ผมจะมีที่นั่ง ที่อยากจองไว้ประมาณนั้น เวลาเช็คอินจะได้ลดขั้นตอนการเช็คอินเนาะ มันจะได้ง่ายต่อเราด้วย ผมก็จะมาเลือกที่นั่งนะครับ อ่า ผมติ๊กเลือกที่นั่ง ผมไม่รู้หรอกว่ามันคนละกี่บาทนะครับ อันนี้ขาไปนะครับ ก็มาเลือกนี่ มันจะเป็นรูปเครื่องบินเลย ครับ รอบนี้ผมจะนั่ง ยี่สิบสอง เจ อันนี้ของผมนะครับ แล้วก็ ของแฟนผมนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาดูครับว่ามัน มันเลือกให้เราหรือยัง นี่ เลือกแล้วนะครับ อันนี้ขาไปเชียงใหม่นะครับ ขากลับกรุงเทพก็กดคำว่าเลือกอีกทีนึงนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อผู้โดยสารหนึ่งก่อนนะ ก็คือตัวผม อ่า กดเข้าไป กดอีกทีก็จะเป็นที่นั่งของแฟนผมนะครับ กดติ๊กเข้าไป นี่ครับ มันก็จะเพิ่มอีกประมาณ หกร้อย บาทนะครับ เท่ากับเลือกที่นั่งคนละร้อยห้าสิบ ผมไม่ซีเรียสนะครับตรงนี้ เพราะว่า นั่นแหละ ครับ เสร็จแล้วทำไงต่อเนาะเดี๋ยวเราก็เลื่อนลงมาให้สุดนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นการอธิบายต่างๆนะครับ นกกระเป๋าเราติ๊กออกแล้วนกเราติ๊กออกนกเมืองห้องรับรอง ห้องรับรองไม่ต้องครับ อ่า ในกรณีผู้โดยสารต้องการความช่วยเหลือได้รับบาดเจ็บหรือเป็นสตรีตั้งครรภ์หรืออะไรก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ มันก็จะมีบอกอีกที อันนี้ผมจะไม่เข้าไปให้ดูเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ แล้วกดถัดไปครับ นี่ครับมันก็จะสรุปมาให้นะครับ เที่ยวบินวันอาทิตย์ที่ สามสิบ นะครับ เราตรวจสอบด้วยนะว่ามันตรงกับเราไหมครับ ผู้ใหญ่สองคนนะครับ อืม ภาษีนะครับ ภาษีสนามบินเนาะ อ่ะ กันนะครับ อืม นี่ครับ สรุปราคาทั้งหมดนะครับ สองพันห้าร้อยหก นะครับ แล้วทำไงต่อทีนี้ นะนะ ค่าเลือกที่นั่งทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ อ่า ใช้คูปองส่วนลดนะ ตอนนี้ผม ผมไม่มีคูปองส่วนลดนะครับ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ถือว่าถูกมากแล้วนะครับ อ่า กด อ๋อ อันนี้มันเป็นวิธีการชำระเงินนะครับ อ่า ผมจะให้ตัดบัตรนะครับ รอบนี้นะครับ ตัดบัตร อัตราค่าธรรมเนียมภายในประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท ค่าธรรมเนียมช่องทาง มีค่าธรรมเนียมช่องทาง เป็น สี่พัน กว่า โอ้ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวอันนี้นะ เดี๋ยวผมลองดูเรื่อง คิว อาร์ Code ว่าจะโดนเท่าไหร่นะครับ
ทำไมมันเป็นสี่พันได้ล่ะ หืมค่าอะไรเนี่ย Payment fee เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงครับ ย้อนกลับไป อ่ะทำไมมันถึงเป็นสี่พันกว่า Payment fee ค่าธรรมเนียมอะไรเนี่ยค่าธรรมเนียมจ่ายเงินเหรอครับเราเปลี่ยนวิธีการชำระเงินใหม่นะ ไป
ไป อ่า โอเค เดี๋ยวเลือกช่องทางการชำระเงินใหม่นะครับ คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าจะเสียค่าธรรมเนียมจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ อ่า นี่ครับ ค่าธรรมเนียม ถ้าไม่ตัดบัตรนะครับ ภายในประเทศนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทเองนะครับ เราไม่ต้องตัดบัตรหรอกทั้งนั้นนะ นะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ ข้างล่างก็จะมี ขั้นตอนบอกนะครับว่าให้ทำยังไงนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ลูกค้ากด เบอร์นี้ ออกจากมือถือนะครับ อ่า ผมก็กดจากมือถือนะครับ ตอนนี้กดจากมือถือ ก็กดโทรออกนะครับ ขั้นตอนสอง รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการทำรายการนะครับ อ่า ตอนนี้ข้อความมาแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สามครับ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ในขั้นตอนที่หนึ่งที่เราโทรออกมานะครับ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ ที่ใช้ในขั้นตอนที่หนึ่ง แล้วกดยืนยันนะครับ ไหนวะ กรอกหมายเลขตรงไหนวะ ตรงนี้นะครับ อ่า ก็กดยืนยันนะครับ ป้าบ ตรวจสอบความถูกต้องแล้วกดปุ่มยืนยัน แล้วกดดำเนินการต่อนะครับทีนี้ อ่า ติ๊กอันนี้ด้วยนะครับ ปั๊บ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้น Booking ให้เรานะครับ รหัสการจองอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code เนาะ แล้วก็เอาบัญชีธนาคาร ของเรามาสแกนชำระเงินได้เลยครับ ตัดบัตรผมว่าค่าธรรมเนียมมันแพงไปนะครับ ผมก็เลยมาโอนจ่ายเนาะ สแกนจ่ายเอา ภาพ ตรวจสอบยอด นะครับ บริการเสริมรถเลือกที่นั่งนะครับ อืม เสร็จแล้วเราก็นี่ผมจะจ่ายแล้วครับ อ่ารวมยอดรวมทั้งหมด มัน สามพันห้าร้อยสิบหก บาทครับ แต่ในแอปมันขึ้น สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ผมไม่รู้ว่ามีค่าธรรมเนียมอะไรนะครับ นะครับ น่าจะค่า ค่าแวตนะครับ มาตรวจสอบข้อมูลนะครับ ตรวจสอบข้อมูลธนาคารแล้วเนาะ อืมแล้วเราก็กดโอนนะครับ อ่าแล้วกดยืนยันนะครับ อ่าผมจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับค่าไฟบินเนาะ พันห้าร้อยเก้าสิบบาท อ่าเรียบร้อยนะครับ การชำระเงินก็จะถูกยืนยันนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ